เมื่อตับปลาพาชิบทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ปิรันย่า รีวิวปากกัดตีนถีบ ซีรีส์ไทยเรื่องใหม่ใน Netflix เรื่องราวจะเปิดด้วยสเกลใหญ่แต่ไม่ได้มีอะไรนอกจากหนีซอมบี้ในโรงพยาบาล หนังจะเล่าถึงโลกที่เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารและทรัพยากรธรรมชาติ มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ยังอยู่รอด ผู้คนประทังชีวิตด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้ และมนุษย์กลุ่มนี้ได้ไปกินตับปลาตัวหนึ่ง จึงทำให้เกิดอาการชักและต้องส่งโรงพยาบาลสุดท้ายได้กลายเป็นซอมบี้ สิงห์อดีตนักมวยไทยคนนี้เลยต้องไปช่วยแฟนสาวที่ทำงานเป็นหมออยู่ในโรงพยาบาลที่เกิดเชื้อระบาด หนังเรื่องนี้มีความยาวแค่1ชั่วโมงครึ่งเลยทำให้เนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างรวดเร็ว มีพล็อตเรื่องที่ดูง่ายเข้าใจง่ายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนอกจากหนีซอมบี้ที่ทำออกมาได้โคตรน่ากลัว แต่ตัวละครเอกในเรื่องเหมือนไม่ได้กลัวซอมบี้พวกนี้เลยพระเอกเนี่ยโคตรเก่งสู้ซอมบี้ด้วยมือเปล่า ฉากสุดท้ายคือซอมบี้ 20 รุมหนึ่งเนี่ยยังสู้ได้ ถ้าดูเอามันเนี่ยหนังเรื่องนี้ทำแอคชั่นออกมาได้สะใจดี และซอมบี้พวกนี้มันมีฟังก์ชันพิเศษ พอโดนน้ำแล้วมันจะกลายร่างเป็นซอมบี้ปีรันย่าเพราะเชื้อมันระบาดมาจากตับปลาพอได้มาวิ่งล่าเนี่ยโคตรมัน แต่จะมันแค่ไหนคุณก็ต้องไปดูเองในหนังเรื่องปากกัดตีนถีบ stream แล้วทาง Netflix เท่านั้นใครที่ดูแล้วให้กี่คะแนนคอมเมนต์มาบอกหน่อย